ใช้ยางเส้นเดิมมา 2 ปีกว่าๆแล้วนะครับ กับการขับรถไปเกือบ 50,000 หลังจากเปลี่ยนเส้นนั้นเริ่มมีเสียงเริ่มอะไรละก็ถึงรอบในการที่จะเปลี่ยนยางละอยากจะลองยางเส้นใหม่ดูกับนี่ฮะเรามาลอง NEXEN Tire นะฮะในรุ่น N'Fera SU1 เขาบอกว่ายางเส้นนี้ นุ่มเงียบและก็หนึบด้วยแถมราคาเข้าถึงได้ง่ายด้วย มันจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยที่ B-Quik นะ และเดี๋ยวผมจะขับเข้าคูเมืองเชียงใหม่ และจะพาไปลุยดอยสุเทพครับ แล้วจะรอดูซิว่าหนึบนุ่มเงียบ จริง ๆ หรือเปล่าตามที่เขาโม้กันไปชมกันครับ ฝนก็ตกพอดีเลยเนาะช่วงนี้ เลยได้โอกาสทดลองยางเลย จริงไม่เคยใช้ NEXEN มาก่อนเลยนะครับ NEXEN Tire ก็ได้ยินชื่อมาบ้างผ่านๆตา แต่ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาลองสัมผัสกันในณวันนี้นะครับสำหรับ NEXEN Tire ซีรีส์ที่เราใช้นะเป็นรุ่น N'Fera SU1 ซึ่งเป็นยางสำหรับรถยนต์ทั้งน้ำมันนะครับ ICE ล้วน HEV ก็ใช้งานได้นะครับ Hybrid นะครับ Plug-in Hybrid หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้นะฮะ คันนี้เป็น BYD ATTO 3 ผมก็ใช้งานมา ซื้อมานานแล้ว แล้วก็คันนี้ผมให้ที่บ้านใช้เป็นหลักเลยนะครับ หน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 63,000 ละ แล้วก็มียางเซ็ตก่อนหน้าที่เคยเปลี่ยนมานะครับ ของเดิมของเขาเป็นยี่ห้อแบทแมนนะฮะ ความกว้างหน้ายาง 215 ขยับมาอีกเส้นหนึ่งที่ผมใช้มาก็เป็น 225 ก็หน้ากว้างขึ้นมาอีกหน่อย ใช้มาประมาณสัก 4-5 หมื่นเลยนะ 50,000 ละ 50,000 มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย แล้วเสียงยางมันก็เริ่มมีละตามอายุการใช้งานของเขา ก็เลยมาลองเปลี่ยนดูซิลองดู NEXEN Tire ตัวนี้เป็นยังไง แต่โจทย์อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาคือเป็นผมเลือกลองอัปเกรดหน้ายางให้กว้างขึ้นอีกหน่อย เพื่อที่จะดูว่า 201 แรงม้ากับแรงบิดของเขาที่สูงๆของ ATTO 3 คันนี้เนี่ย ยางเส้นนี้จะรับไหวหรือเปล่าจะตอบสนองดีขึ้นไหม ด้วยความที่ได้ยินชื่อเสียงของ NEXEN Tire มาเขาบอกว่าเป็นยางที่นุ่มเงียบแล้วก็หนึบนะฮะผมก็เลยไป search หาข้อมูลเพื่อดูข้อมูล เขาก็ให้คะแนนเหมือนเวลาที่เราเล่นเกมเนาะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยยางเส้นนี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เด่นสุดเลยคือ การเกาะถนนในสภาพถนนเปียกนี่ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็น เพราะว่าเนี่ยถ่ายทำอยู่ฝนก็ตกมาพอดีด้วยนะครับหวังว่าขับขึ้นไปดอยสุเทพนะฮะยังจะพอมีถนนเปียกให้เราได้ลอง เพราะอยากจะได้ลองเหมือนกันว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง ถนนเปียกเขาให้แบบ 4.5 เลยอ่ะ 4.5 เต็ม 5 แล้วก็ถนนแห้งประมาณ 4 นะครับ แล้วก็การกินพลังงานการบริโภคน้ำมันอะไรเงี้ยจะอยู่ระดับกลางๆนะครับ 3 กว่าถึง 4 คืออยู่ในระดับดีก่อนจะถึงแบบ excellent อ่ะก่อนถึงดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เรื่องของการเก็บเสียงก็อยู่ในระดับเกณฑ์ดี และที่สำคัญตัวนี้ ผมก็ได้พูดคุยกับทาง B-Quik ด้วยเนาะที่เขาเปลี่ยนเขาก็บอกว่ามีการรับประกันด้วยนะ เขาให้การรับประกันบาดบวมแตกด้วยนะครับถึง 1 ปีนะคือ 365 วันที่คุณเปลี่ยนยางเส้นนี้ แล้วก็ไปลงทะเบียนภายใน 14 วัน เราก็จะได้การรับประกันตลอดอายุการใช้งาน 1 ปีนะครับ ถ้าคุณขับไปใช้งานไปบาดบวมแตกตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้ได้เลย ซึ่งยางที่จะใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับจะต้องมี Load Index แล้วก็ Speed Index ที่เทียบเท่าหรือว่ามากกว่ายางที่ติดรถครับ ยกตัวอย่างเช่นยางเส้นนี้ครับ NEXEN Tire N'Fera SU1 ที่เขาจะมี Load และก็ Speed Index อยู่ที่ 101W ในขณะที่ยาง Batman นั้นที่ติดรถมานะฮะอยู่ที่ 95V ดังนั้นครับเราจึงมั่นใจได้ว่ายางเส้นนี้สามารถใช้ได้กับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ อันนี้ผมก็เลยลองขับมาในตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะพาทุกคนขึ้นดอยนะ ผมก็ขับเข้ามาในคูเมืองของเชียงใหม่ ซึ่งเราก็รู้ว่า คูเมืองนี่นะ บ่เคยเรียบจะทีเลย เนี่ยตั้งเมินแล้วถนนเนี่ยบ่เคยเรียบมีหลุมมีบ่อตลอดนะฮะโอ้โหอาจจะมีปลาแรดลาวไปด้วยนะฮะ ต้องขออภัยนะ ก็หลายๆคนครับถ้าคนที่คุณอยู่เชียงใหม่อ่ะขับรถในตรงนี้คุณจะรู้เลยว่ามันแบบมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ไม่เรียบสักที เราก็เลยมาลองดูว่าการซับเป็นยังไง การซับแรงกระแทกของเขาเป็นยังไง ความนุ่ม ผมก็จะได้feeling แบบ firm ๆนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ATTO คันนี้ผมเปลี่ยนโช้คมาก่อนนะครับ ก็ทำให้ลดอาการเขาเรียกว่ามันนุ่มเกินไปกับมันย้วยเกินไป มันแบบไม่หยุดอ่ะ มัน rebound ไม่หยุดสักทีเนี่ย แล้วพอได้ลองเนี่ยเห็นไหมฝาท่อโอเค ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงเดี๋ยวเราไปว่ากันเท่าที่ตอนขับระยะทางไกลว่าจะเป็นยังไง นะฮะอันนี้ก็เป็นสภาพถนนแห้งนะผมขับจากเชียงใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนยางแล้วก็กลับคืนมาเพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่หนองคาย แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ โซนอำเภอด่านซ้ายครับ อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยเนาะก็จะมีโค้งที่ค่อนข้างหนักนะครับ อย่างเช่นโค้งนี่ก็หนักเหมือนกันนะ เราก็จะได้เห็นแบบการเกาะถนน ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ขับมาเนี่ยผมขับมาประมาณ 390 กิโลเมตรแล้ว การขับนี่ค่อนข้างที่จะ หนึบเลยนะครับ สมกับความเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้ที่เขาเน้นคำว่าคือของเดิมคือมันนุ่มเงียบไปละเน้นนุ่มเงียบของ NEXEN Tire ตัวนี้แล้วก็ในซีรีส์ที่เป็น N'Fera SU1 ของ NEXEN Tire ตัวนี้ หนึบนะฮะด้วยความที่ตัว Tread Wear ที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับอยู่ที่ 300 นะทำให้มันค่อนข้างหนึบเนี่ยผมลองขับเข้าโค้งนี้ก็ หนักเหมือนกันครับผมเข้าโค้งสัก 60 หรือ 50 60ลอง 50 ดิ นี่ไม่มีเสียงเลยนะ ไม่มีเสียงดังเอียดเอียดเลยอาจจะเป็นยางใหม่อย่างที่ทุกคนบอกนะแต่ก็นี่ครับ เข้าโค้งเบรกนิดนึงแล้วก็ปล่อยไหลเข้าโค้งครับ ปล่อยไหลเข้าโค้งนี่ นี่ครับไม่มีเอียดไม่มีนะผมปล่อยไหลเลย50กว่า59 60นะแต่จริงๆควรจะลดมากกว่านี้นะแต่อยากจะลองดูว่ายางของเขาเนี่ยเป็นยังไง เนี่ย หนึบดีหนึบดี อาจจะเพราะหน้ายางที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ235เผื่อใครอยากลองนะฮะ มาใส่ ATTO นะครับได้เลยได้เลย นี่เหลือ60ก็เบรก ก็ยังดีไม่มีเสียงใดๆแล้วก็ระหว่างที่ขับมานะครับการเก็บเสียงถือว่าทำได้ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะเป็น ยางที่ไม่มีซับเสียงภายในแต่ก็เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเผื่อว่า ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนาะอยากได้ยาง High Performance อีกตัวหนึ่งครับกับ NEXEN Tire N'Fera SU1 น่าลองครับน่าลอง นะแต่เรื่องของการซับนะครับเรื่องของ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ยางสักเส้นหนึ่งที่เน้นความนุ่มนะฮะ ด้วยความที่ตัวนี้ tread wear ของเขาอยู่ที่ 300 ครับความนุ่มคือยางของเขาอ่ะมันจะนุ่มกว่าปกตินะเพราะว่าถ้า tread wear สูงๆการใช้งานมันจะยืด ยาวหมายถึงว่าจะใช้งานได้นานแต่ว่าการเกาะถนนหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะลดลงไปตามลำดับคือยางแข็งอ่ะเหมือนตอนที่เราไปดูหนัง F1 เนาะเราก็จะรู้ว่าเอ้ยทำไมต้องใช้ยางอ่อนยางแข็งมันต่างกันยังไงยางแข็งมันอยู่ได้นานครับแต่เกาะถนนไม่ค่อยดี หมายถึงดีแต่อาจจะไม่เทียบเท่ายางอ่อนนะฮะดังนั้นเราจะเอาค่า tread wear ตรงนี้มาดูด้วยถ้าอยากจะได้ยางเกาะถนนดีๆค่า tread wear มันอาจจะต่ำคือมันจะอาจจะสึกง่ายกว่าแต่ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายของ NEXEN Tire ตัวนี้ก็น่าลองใช้งานเหมือนกันนะครับส่วน NEXEN Tire เองเขาก็เป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีนะฮะที่ได้รับความไว้วางใจเป็นยอดอันดับหนึ่งเลยติดต่อกันถึง15 ปีอันนี้ก็เป็นการการันตีเนาะแล้วเดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็พอได้ feeling แล้วว่าการขับในเมืองการขับบนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่เป็นยังไงนะครับก็ถือว่าโอเคเลยซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับตัวดอกยางของเขาก็ดีไซน์มาให้ดอกยางตัวนั้นลดเสียงรบกวนด้วยมันก็เลยได้ทั้งเรื่องของความนุ่มและก็ความเงียบอ่ะโอเคในคูเมืองก็เป็น feeling ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดอยสุเทพกันผมอยากจะเอาคันนี้เนี่ยขึ้นไปซัดโค้งดูซิกับถนนเปียกๆลื่นๆแบบนี้ในช่วงฝนตกแบบนี้ NEXEN Tire N'Fera SU1 ตัวนี้เอาอยู่หรือเปล่า ไปต่อครับ ถัดจากในเมืองแล้วเรามาลองประสิทธิภาพที่นี่กันบ้างครับ เพราะว่า NEXEN Tire เส้นนี้นะ SU1 ตัว N'Fera เนี่ยเขาบอกว่าประสิทธิภาพการเกาะถนนดีเยี่ยม ไม่มีเส้นไหนที่จะเหมาะแล้วครับในช่วงนี้ด้วยความที่เขาบอกว่าการเกาะถนนโดยเฉพาะถนนเปียกเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมาก เรามาลองกันที่ทางขึ้นดอยสุเทพครับ ซึ่งเราก็จะรู้ว่ามันมีความโค้งมากขนาดไหน แล้วก็นี่ครับบรรยากาศฝนตก แล้วหมอกก็เยอะมากด้วยวันนี้ เพราะด้วยความที่ซีรีส์ของ N'Fera SU1 เนี่ยจะเน้นเป็นยางสไตล์สปอร์ตสำหรับรถยนต์นั่ง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซีดาน คุณขับ Honda Civic คุณขับ Toyota Camry Honda Accord เหล่านี้ครับรถยนต์นั่งหลาย ๆ รุ่น คือถามว่าทำไมผมเอามาใส่กับ Atto ก็ Atto ก็สามารถใช้งานได้มันแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าเขาก็รับทั้งเรื่อง Load Index แล้วก็ Speed Index ก็ได้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 270 กิโลเมตร คันนี้มันไม่เกินอยู่ละอ่ะคราวนี้ผมมาอธิบายความรู้สึกแล้วกัน หลังจากที่ได้ลองเปลี่ยนเนาะอย่างที่บอกไปว่ายางเส้นนี้คือหน้ายางมันกว้างกว่าปกติที่ผมลองเลือกมานะ ถ้าเป็นยางแบทแมนอะที่ติดกับตัว Atto คันนี้เขาให้ความกว้างของหน้ายาง 215 ครับ แต่ว่าผมก็เปลี่ยนมาเป็นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นความกว้างขึ้นอีกหน่อยเป็นที่ 225 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรามาจบอยู่ที่อยากจะลองนะครับเพราะว่าเป็น 235 50 R18 หน้ากว้างขึ้นทำให้การเกาะถนนดีขึ้น สังเกตได้ว่าตอนเวลาที่เราออกตัวแรงๆครับ0ถึง100เนี่ยถ้าเป็นยางที่ติดรถมานะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าการ speed ต้นนะตอนนั้นมันจะมีเสียงดังเอียดเยอะมากครับ เพราะว่าตัวยางเกาะถนนไม่ค่อยดี แต่เราเห็นจากตัวนี้คือ เกาะค่อนข้างหนึบ แล้วก็เวลาที่เข้าโค้งนะครับผมเข้าโค้งค่อนข้างหนัก แล้วก็ช่วงที่มันมีถนนเปียกนะ มั่นใจครับ บอกเลยว่ามั่นใจ มั่นใจจริงๆสำหรับการใช้ตัวยางเส้นนี้ แล้วก็ตัวยางของเขาเองดีไซน์ดอกยางครับ ให้มีร่องรีดน้ำขนาดใหญ่ครับถึง 4 เส้นเลย ดังนั้นเนี่ยเขาถึงกล้าให้การการันตีว่าเขาได้เกรดระดับ 4.5 นะฮะ ก็คือคะแนนเต็ม 5 เนี่ย ตัวนี้จะสูงสุดในเรื่องของการจัดการถนนเปียก นี่เดี๋ยวเราลองดู เนี่ย อันนี้ก็โค้งเปียกหน่อย แล้วก็ผมเข้าสักประมาณ 60 เนาะ นี่ฮะ โอ้โห ไม่มีเสียงเอียดนะฮะ บางคนอาจจะบอก เอ้ย ยางใหม่ด้วยหรือเปล่า ก็ยางใหม่ก็มีส่วนครับ ยางใหม่ก็มีส่วน แต่ก็เนี่ยน้ำหนักของตัวรถด้วยความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเอง แล้วก็ถนนเปียกอย่างนี้เองเนี่ย เวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามั่นใจนะ มั่นใจนะครับ นี่ เปียกลื่นๆอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรถขับหน้าครับ Front Wheel Drive นี่ครับเวลาเข้าโค้งเสร็จปุ๊บโอ้โห จริงๆนะยางเส้นนี้มันเป็นสำหรับรถยนต์ตัวสปอร์ตด้วยนะฮะ เป็นยาง High Performance ด้วย แล้วใครถ้าอยากให้ Atto ของคุณหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถที่มีแรงบิด คือมันไม่ใช่เฉพาะรถยนต์น้ำมันแหละ คือรถยนต์น้ำมันล้วน ICE ก็ได้ รถยนต์ไฮบริด HEV ก็ได้นะครับ รถยนต์ BEV ก็ได้ ขอแค่ Load Index นะครับ การรองรับน้ำหนักมันเท่ากันนะฮะ แล้วก็ Speed Index ไม่ ต่ำกว่าของเก่า คุณสามารถใช้งานยางได้อย่างสบายๆเลย แล้วที่เหลือก็มาพิจารณากันว่าเรื่องของความนุ่มความเงียบ การประหยัดพลังงานกินเป็นยังไงประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เองนะฮะที่ติดตั้งยางของ NEXEN Tire ตัว N'Fera SU1 ตัวเนี้ยความนุ่มเงียบของเส้นนี้จะอยู่ระดับดีนะครับ ก็คือมากกว่า 3 ขึ้นไปนะฮะอยู่ในระดับดีไม่ถึงดีมากที่เขาวัดคะแนนกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยความนุ่มเงียบของซีรีส์นี้ให้มาอยู่แล้ว และบวกกับราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วเขาก็เป็นยาง OE ครับ เป็นยาง Original Equipment น่ะถือว่าเป็นยางเขาเรียกว่ายาง OEM หรือยางติดรถเนี่ย ให้หลาย ๆ แบรนด์เลยใหญ่ ๆ นะครับ ที่เป็นรถยนต์อย่างเช่น พวก Porsche พวก BMW Volkswagen นะฮะ Mercedes-Benz ก็เลือกใช้ยางของทางฝั่งของ NEXEN Tire เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ทำให้มั่นใจได้ว่าประสิทธิภาพของ NEXEN Tire นี้ ก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วย ผมขับ 60-70 นะฮะ ในถนนเปียกประมาณเนี้ย นี่เบรกเข้าปุ๊บ control นี่เข้าโค้งเปียกๆตรงนี้ นี่ฮะ เนี่ยผมกด อันนี้ลองกดคันเร่งแบบจมนะเมื่อกี้เนี่ย ก็จะมีแบบไม่มีเสียงเอียด แล้วก็ การเขาเรียกว่าการขุดถนนหนีน้ำเนี่ย สมมติผมกดเนี่ยปุ๊บ นี่มีนิดนึงซึดแล้วก็ไปต่อนี่ครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ ประทับใจครับประทับใจ สำหรับใครอยากจะได้เส้นนี้นะ มาลองให้ถนนเปียกแรกๆก็โอ้เอาไงดีนะจะลองไหม แล้วพอได้ลองขับนะครับ นี่60กว่านี่ฮะ นี่ยังเกาะอยู่ดีๆเลยเนี่ย นี่ถนนเปียกด้วยนะ อันนี้ต้องดูสภาพ การจราจรด้วยนะครับ นี่พาทุกคน มาให้เห็นประสิทธิภาพของยางตัวนี้ละ ว่าเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งนอกจากประสิทธิภาพของตัวยางที่ผมเล่าให้ฟังกับประสบการณ์ที่ได้เนาะแน่นอนการเข้าโค้งอะไรต่างๆ การเก็บเสียงความนุ่มความเงียบเส้นนี้ให้มาได้ ผมพาทดสอบในเมืองให้ดูละ ถ้าหากว่าใครอยากจะได้ความมั่นใจความอุ่นใจครับ NEXEN Tire รุ่นนี้เองหรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็มีการรับประกันที่บอกเลยว่าคุณจะอุ่นใจแน่นอน เพราะว่าเขามาพร้อมการรับประกัน 1 ปีครับ ให้ไปเลย 1 ปี 25,000 กิโลเมตรนะฮะ 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเมตร ทุกกรณีเลยไม่ว่าจะเป็นบาดบวมแตก มีปัญหาเขาเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้เลย แต่ว่าคุณจะต้องลงทะเบียนการรับประกันภายใน 14 วันหลังจากการเปลี่ยนเนาะอันนี้กล้าให้มาเลยครับ โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะ 1 ปีเลยนะคุณผู้ชมเหมือนแบบคุณซื้อยางเส้นนี้ไปใช้ แล้วก็ขับไปเลยครับสบายๆ 1 ปี ถ้ามีปัญหาบาดบวมแตกอาจจะไปขับไปอยู่ดียางบวมหรือไปเบียดอะไรก็ตามแต่นะครับเขาไม่ถามเลยเขารับประกันให้เลยนะครับ เปลี่ยนให้แล้วก็สามารถไปเปลี่ยนได้ที่ตัวแทนใกล้บ้านคุณเลยนะครับ อย่างเราเนี่ยก็ไปเปลี่ยนที่ B-Quik นะ B-Quik ก็จะเป็นตัวแทนของ NEXEN Tire หลายซีรีส์เลย ก็สามารถทำได้รวดเร็วมีเครื่องมือมาตรฐาน แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับหลาย ๆ สาขา หรือว่าเราจะไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ MMS ทุกสาขาครับ คุณสามารถเข้าไปเปลี่ยนซ่อมได้เลยตามที่ต้องการ หรือคุณจะซื้อออนไลน์ก็ได้ทาง NEXEN Tire ของประเทศไทยเนี่ยเขามีหน้าช็อปออนไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Shopee หรือว่าทางฝั่งของ Lazada นะครับ มี Line OA นะครับ Line Official Account คุณไปสอบถามข้อมูลก่อนที่คุณจะตัดสินใจได้ ยางของ NEXEN Tire นอกจาก N'Fera SU1 ที่พวกเรารีวิวอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีซีรีส์อื่น ๆ อีกมากมายเลยนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อที่ดีไซน์มาสำหรับรถนะครับ รถน้ำมัน รถ ICE ทั่วไปไฮบริดนะครับ Plug-in Hybrid รถยนต์ไฟฟ้านะฮะสามารถใช้งานร่วมกันได้ หรือยางที่เขาดีไซน์มาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้า ก็มีให้เช่นเดียวกัน คุณไปเลือกให้มันเหมาะสมเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ได้ลองเปลี่ยนยางเส้นนี้ ลองขับใช้งานและมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน น่าจะทำให้หลาย ๆ คนเชื่อมั่นได้ละ เห็นภาพที่พวกเราพาทุกคนขับขึ้นมาดอยสุเทพในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ถนนเปียกๆชื้นๆ กับการเกาะถนนที่แม่นยำนะครับทำให้ BYD ATTO เผื่อว่าคุณแบบโอ้ยางเก่าไม่ค่อยนั้นเลยอ่ะไม่ค่อยมั่นใจเลยในการขับอย่างเงี้ยหน้าฝนทั้งทีนะครับ NEXEN Tire N'Fera SU1 ซีรีส์นี้ครับ ลองดูครับ ถ้าใครอยากจะได้แบบผมนะ หน้ากว้าง 235 50 R18 ใส่ได้ หรือคุณอยากจะให้มันเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะคำนึงว่าเรื่องของการประหยัดน้ำมัน หรือการประหยัดพลังงานของตัวแบตเตอรี่เนี่ยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมโชว์ให้ก่อนนะก่อนจากกันขอโชว์ให้ดูนิดนึงเนี่ยที่ผมเปลี่ยนมาแล้วนะนี่ก็จะค่าเฉลี่ยตอนนั้นเนี่ยมันจะมีตรงนี้คือเราขับขึ้นเขาเนาะแต่ว่าตอนนั้นที่เราขับไปผมขับอยู่ในเมืองเนาะก็จะอยู่ราวๆ13 14 อาจจะหนีกันไม่มากครับแน่นอนว่าหน้ายางที่มันกว้างขึ้น การกินพลังงานก็จะบวกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแต่ก็แลกมากับการเกาะถนนที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นเลือกไปพิจารณาดูครับคุณอยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยเพราะว่ายางเขามีหลายซีรีส์หลายแบบให้คุณได้เลือกนะครับอ่ะจากกันไปจริงๆแล้วครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครมีคำถามอื่นเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้คอมเมนต์ถามได้แล้วก็ไปถามทาง Line Official ของทาง NEXEN Tire ได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของยางเพิ่มเติมนะครับผมต้อมไมมดขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้โหดูดูดูโอ้โห โค้งนี้ไม่มีเสียงล้อไม่มีเสียงเอียดเลย โอ้โห มั่นใจมั่นใจ